มีอะไรขึ้นอีกไหม ไม่มีแล้ว ใช่ครับ เจ็บที่นั่งด้วย นะเดี๋ยว เราเอาเกี่ยวตามที่มันเกี่ยวได้ เนี่ย
โอเคพี่ไปนะ
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเจอ
ครับมีการชุมนุมที่กรุงเทพเนี่ยตรงนี้ในจังหวัดเชียงรายเองมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างครับ
ในจังหวัดเชียงราย ก็จะมีต่างคนต่างไปกันนะครับแล้วก็ในบางส่วนก็จัดหารถกันก็ไปกันครับ
อืม
ก็ไปใครไปมันโดยสัดส่วนใหญ่ ครับ
อ๋อก็คือเท่าที่คุยกันคร่าวๆเยอะไหมครับเชียงรายเอง
เยอะนะครับเยอะพอสมควรก็แต่ว่ามันเลยเป็นลักษณะของการต่างคนต่างไป
ครับ
มันก็เลยดูกันว่าไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรแต่ว่าจากใน ในพื้นที่ในพรรคพวกกันนะฮะก็ที่คุยกันในกลุ่มนะครับก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ
หลักพันหลักร้อยหรือ
หลักร้อยครับหลักร้อย
หลักร้อยเนาะ
ที่ผมรู้นะ
ครับ
<laughs> ไม่ถึงพันที่ผมรู้
ส่วนใหญ่ ครับ
ไปนานไหมฮะหรือยังไง
ก็จะมีอยู่2กลุ่มเหมือนกันกลุ่มที่ไปแล้วเสร็จกิจกรรม2วันแล้วกลับเลยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ เหมารถไปนะฮะรถตู้เอ่ยรถอะไรเอ่ยก็ตามส่วนกลุ่มที่เอารถไปเองเนี่ย ก็จะอิสระ นะ
แล้วยังการเดินทางเรามีปัญหาไหมครับมีที่ไหนห้ามหรือว่าที่ส่วนใหญ่เป็นนิสิตนักศึกษาใช่ไหมที่จะไป
ครับก็ในเบื้องต้นนะฮะในเบื้องต้นก็ยังไม่มีที่ไหนห้ามอะไรนะครับแต่ก็ได้มีเจ้าหน้าที่ ได้มาสอบถามบ้างเหมือนกันนะว่า ใครไปมั่งกลุ่มไหนอะไรยังไงคือเป็นการขอข้อมูลนะครับจากเจ้าหน้าที่ ฮะ
ครับ แล้วในส่วนของจังหวัดเองจะมีการจัดกิจกรรมคู่ขนานอะไรไหมฮะ
ในส่วนนี้ผมจะต้องลองดูว่า ทางกรุงเทพหลังจากวันที่ 19 20 แล้วเนี่ยทิศทางไปในทางใดนะครับก็จริงๆแล้วตรงนี้ก็จะไม่ทราบเลยเหมือนกันว่าต่อไปจะเป็นยังไงแต่ถ้าหลังจากวันที่ 19 และ 20 เนี่ยอันนี้เราจะรู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างจะเป็นไปทางไหนแล้วก็จะต้องดูทางส่วนกลางด้วยก็คือทางกรุงเทพเนี่ย จะ ให้ รูปแบบมันออกมาเป็นยังไงนะครับขอความร่วมมือต่างจังหวัดอะไรยังไง
ครับแต่วันเสาร์นี้ไม่มีจัดกิจกรรมร่วมคู่ขนานไม่มีนะก็เป็นเน้นที่กรุงเทพที่เดียว
ก็ค่อยว่าอีกทีหนึ่ง ที่ผมรู้มาไม่มีนะครับ